ซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ดีราคาพิเศษลดเลยเหลือเพียง 679,000 บาท ทุบราคากันไปเลยลดกระหน่ำ Mid-Year Sale เหลือเพียง 639,000 บาท คันนี้เคยรีวิวด่วนไปแล้วรอบหนึ่งตอนนั้นยังไม่ได้เก็บงานสีอะไร วันนี้เก็บงานให้ท่านแล้วเรียบร้อยพร้อมราคาใหม่ดูพร้อมกันเลยนี่ ด้านหน้าวันนี้สวยสีสันเรียบร้อย รอบที่แล้วที่เรารีวิวนี่ต้องบอกว่าขี้นกกระจัดกระจายหลายจุดนะฮะวันนี้เก็บงานให้ท่านตามรีวิวยกแรกเรียบร้อย บางชิ้นรอยไม่เยอะขัดอย่างเดียวนะฮะ บางชิ้นรอยเยอะหรือว่าขี้นกเด่นเราทำให้ท่านเลย แต่โดยรวมวันนี้ทำออกมาแล้วถือว่ายังบางยังใสสวยใช้ได้ทั้งหน้าทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งหลัง วันนี้สีสันค่อนข้างสวยเลยนะฮะนี่ดูไปเลยรอบคันสวยผิวดีแบบนี้นะฮะบางๆใสๆเดี๋ยวไปดูคลิปต้นฉบับกันดีกว่ารอยใหญ่ๆเนี่ยไม่มีแต่รอยเล็กๆเนี่ยเยอะมากโดยเฉพาะรอยขี้นกถ้าขัดแล้วมันไม่ไหวจริงๆก็จำเป็นต้องทำขี้นกมีนะนิดหน่อยนี่ขี้นกเยอะอันนี้คงทำทั้งชิ้นให้เลยละกัน สวัสดีครับพบกับนัท19ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจรีวิวด่วนในวันนี้นะครับเป็นรถที่ประหยัดนะคุ้มค่าน่าใช้นะฮะเป็นไฮบริดเลยนะฮะแล้ววันนี้ปีก็ใหม่ไม่ก็น้อยอีกแล้วก็ต้อนรับทุกท่านพบกับคันนี้เลย 2021 Toyota Corolla Cross 1.8 Hybrid Smart ใหม่ 59,000 กิโลเมตรนะตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นของตระกูลไฮบริดนะฮะหรือที่เรียกว่ารุ่น 1.8 Smart นั่นเองแต่ราคาออกห้างนี่ก็ทะลุล้านเช่นกันนะออกห้างรถใหม่ป้ายแดง 1,19,000 บาทวันนี้ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวอีกแล้วนะฮะเป็นปีผลิต 2021 แท้ๆเลยรับประกันโครงสร้างเหมือนเดิมไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 59,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคานะฮะแต่วันนี้ต้องบอกว่าเพิ่งล้างเสร็จเมื่อเช้านี้เลยรีบเอามาให้รีวิวกันก่อนนะฮะก่อนที่จะไปเก็บสีเพราะว่าเท่าที่ดูก็มีรอยหลายจุดเหมือนกันนะฮะใครที่เน้นความประหยัดระดับ 20 โลลิตรบอกเลยคันนี้ใช่เลยนะฮะเอามาดูพร้อมกันเลยมีดียังไงแน่นอนครับโลโก้ตระกูลไฮบริดก็จะมีเอกลักษณ์ก็คือด้านในก็จะมีสีฟ้าๆอยู่ด้านในเท่ๆนะส่วนกระจังหน้าก็จะมาใน พลาสติกรูปแบบพลาสติกสีดำด้านนะฮะไม่มีกล้องนะฮะเพราะว่าเป็นตัว Smart ตัวเริ่มต้นของไฮบริดนะฮะแล้วก็ล้อมกรอบด้วยพลาสติกสีเทาเข้มสวยๆแบบนี้นะฮะ ส่วนไฟหน้ายังได้โปรเจคเตอร์เหมือนกันแล้วก็ได้ไฟ LED daytime เหมือนกันนะฮะโคมไฟก็ยังสวยใสดูดีใช้ได้นะฮะ ส่วนด้านล่างจะไม่มีไฟตัดหมอกนะรุ่น Smart จะเป็นฝาพลาสติกเรียบๆไปทั้งสองฝั่งแบบนี้นะฮะไฟหน้าฝั่งนี้มีรอยนิดหน่อย อันนี้ขายตามสภาพนะฮะ มีถลอกนิดเดียวนะคงทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้แต่ว่าโคมด้านในยังสมบูรณ์สวยนะฮะใช้งานได้ตามปกติน้ำไม่มีเข้าไม่มีรั่วไม่มีซึมนะฮะอันนี้ถลอกนิดเดียวนะครับ รุ่นนี้คอสนี่เขาจะสวยอย่างหนึ่งคือเขาจะล้อมด้วยพลาสติก รอบคันเลยสีดำด้านนะตัดกับตัวรถแล้วสวยมากเรียกว่าเราไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มก็ดูหล่อลงตัวอยู่แล้วนะฮะฝากระโปรงกันก่อน รอยใหญ่ๆเนี่ยไม่มีแต่รอยเล็กๆเนี่ยเยอะมาก โดยเฉพาะรอยขี้นก คันนี้ดูแล้วน่าจะจอดไม่ได้กุมมากขี้นกเต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นฝากระโปรงดูแล้วจำเป็นจะต้องเก็บสีให้ทันนะฮะแต่ให้ดูกันก่อนว่าผิวเขาเดิมเขาบางจริงๆนะฮะแต่ดูแล้วมันเยอะขี้นกมันเต็มไปหมดมันกัดเต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นบานนี้ก็ต้องทำแล้วก็มีบุบตรงนี้เล็กน้อยนะฮะก็เลยต้องทำไปเลยทั้งบานนะมีบุบตรงนี้นิดหน่อยนะฮะ ฝาโปร่งเดี๋ยวเก็บให้นะส่วนกันชนคิดว่าขัดเอาละกัน เพราะว่าสียังโอเคนะครับ ทั้งส่วนที่เป็นสีตัวรถแล้วก็เป็นพลาสติกสีดำยังโอเคกันชนใช้วิธีขัดนะอ๋อมีตรงนี้นิดนึง ตรงนี้มีถลอกหน่อยเดี๋ยวพ่นดำด้านให้นะฮะด้านล่างพ่นดำด้านด้านบนขัดเอานะแถบขวาเนี่ยประตูก็มีขี้นกนิดหน่อย จะลองขัดดูก่อนนะฮะประตู2บานเนี่ยผมจะขออนุญาตลองขัดดูก่อน ถ้าขัดแล้วดีก็โอเคก็ปล่อยไปตามธรรมชาติถ้าขัดแล้วมันไม่ไหวจริงๆก็จำเป็นต้องทำมันอาจจะเพี้ยนหน่อยนะฮะแต่ถ้าขัดแล้วมันออกมันจางก็จะขัดอย่างเดียวเพื่อให้สีมันโอเคเป็นเนื้อเดียวกันนะฮะแล้วก็ลักยิ้มตรงนี้นิดนึง นะดูดได้ดูดได้มีลักยิ้มตรงนี้หน่อยขนแมวตรงนี้บางๆอันนี้น่าจะขัดได้น่าจะดูดได้นะฮะเพราะฉะนั้นแถบนี้ก็จะขัดดูก่อนแล้วก็มือจับรุ่นนี้จะมี Smart Entry ให้เหมือนกันนะฮะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับเจ้าของเดิมแถมฟิล์มแถมกันสาดมาให้ด้วยขอบคุณมากนะฮะกระจกข้างโอเค รอยนิดเดียวช่างมันมีไฟเลี้ยวให้ด้วยเหมือนเดิมนะฮะส่วนหลังคาไม่มีซันรูฟนะตัว Smart หลังคานี่ขี้นกมีนะนิดหน่อย ไม่เยอะเท่าฝาโปร่ง นะฮะก็เลยขออนุญาตด้านบน เดี๋ยวล้างแล้วก็ขัดอย่างเดียวแล้วกันนะฮะไม่น่าทำนะเพราะว่า ด้านบนถ้าทำมานี่เรื่องใหญ่เพราะว่ามันพื้นที่มันเยอะเนาะ แล้วก็เสียดายผิวก็เดิมๆด้านบนขัดนะด้านบนขัดอย่างเดียวรุ่นนี้จะได้ดิสเบรก4ล้อนะฮะแม้ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นนะฮะยังได้ดิสเบรก4ล้อตัวแม็กก็เป็นลายของรุ่น Smart นะครับจะเป็นแม็กอลลอยสีเทาโทนเดียวเลยนะครับก็สวยนะ ดูสวยเป็นคนละแบบโดยรวมสวยใช้ได้มีถลอกตามขอบนิดหน่อย อันนี้ปล่อยตามธรรมชาติไปนะไม่ต้องไปยุ่งอะไรเนื้อแม็กเดิมๆดีที่สุดนะฮะส่วนยางเจ้าของเดิมให้มาจะเป็น Bridgestone นะฮะเบอร์ Bridgestone Alenza 001 เบอร์ 215 60 R17 เป็นยางพร้อมตัวรถปี 21 ซึ่งดูแล้วเริ่มโล้นไม่ค่อยสวยอ่ะพิเศษเฉพาะคนติดตามคลิปนี้เลยเดี๋ยวก่อนปล่อยรถผมเปลี่ยนยางให้ใหม่ 4 เส้นของ Maxxis นะจ๊ะล้อหลังก็ดิสเบรกแม็กหลังโอเคครับแม็กหลังสวยสมบูรณ์ไม่มีถลอกอะไรเลยเดี๋ยวเปลี่ยนยางใหม่ให้4เส้นก่อนปล่อยรถนะฮะซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมโครงสร้างกันต่อฮะประตูด้านหลังขวาเปิดมาแล้วฮะ ขอบยางยังเหนียว มากไม่ค่อยมีใครดึงอึบเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบ ซอกประตู สวยแห้งเดิมหมดทุกจุดนะฮะไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีชนเสากลางขวาขอบยางดึงออกมาโอ้ยยังเหนียวมากเลยอึบเม็ดอาร์คสวยงาม ซอกประตูด้านในน็อตเดิมหมดไม่มีถอดไม่มีขยับน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีถอดสติกเกอร์เรียบเนียนอยู่ครบทุกจุดนะจ๊ะเสาหน้าขวาขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบ สวยงามมองเห็นกันไหมเนี่ยเม็ดอาร์คสวยงามซอกด้านในเดิมหมดนะฮะแห้งๆเดิมๆเลยไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะครับมาด้านหลังกันต่อนะฮะก็มาในสไตล์ฮัชแบ็ก5ประตูเท่ๆนะฮะ เสาอากาศแบบครีบฉลามนะฮะกระจกฟิล์มไล่ฝ้ากระจกเดิมของโตโยต้าไฟท้ายซ้ายสวยเรียบร้อยฝาโปร่งหลังสีสันโอเคขนแมวนิดเดียวช่างมันขัดได้ นะฮะไม่ต้องทำอะไร ไฟท้ายซ้ายขวาโอเคสวยสมบูรณ์กันชนหลังด้านขวาสวย นะฮะขนแมวนิดเดียวขัดได้นะฮะกันชนก็เป็นพลาสติกสีดำด้านสีสันเรียบร้อยนะครับ มีถลอกนิดหน่อยตรงนี้เดี๋ยวเก็บให้แล้วกันนิดเดียวนะฮะฝั่งนี้ขนแมวนิดนึงอันนี้ขัดเอานะครับขัดเอาแล้วกันตรงนี้ถลอกนิดนึงอันนี้เก็บเฉพาะบริเวณที่ถลอกขัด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 ไปให้หมดนะฮะ ฝาท้ายรุ่นนี้ไม่มีไฟฟ้านะฮะเพราะว่าเป็นตัว smart หรือตัวเริ่มต้นเปิดปิดด้วยมือนะครับ ก็ไม่ยากเท่าไหร่เปิดมาแล้วตะเข็บยังเดิมนะฮะแห้งสนิทเม็ดอาร์คสวยงามฝาโปร่งน็อตเดิมฮะไม่มีถอดฝาโปร่งน็อตเดิมฮะไม่มีขยับตะเข็บซ้ายขวาเม็ดอาร์คสวยแห้งทั้งซ้ายทั้งขวานะครับฝาโปร่งหลังก็เดิมเดิมโรงงานฮะแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะฮะผิวแห้งสนิทเลยไม่มีเคาะไม่มีพ่นอะไร มีถาดรองกันกระแทกมาให้ด้วยนะขอบคุณเจ้าของเดิมมาก พื้นด้านล่างยังสวยนะฮะพรมสวยเลยนะสักหลาดสวยๆมีไฟส่องสว่างด้วยนะฮะแล้วก็มีแผ่นบังสายตาแถมมาให้ รุ่นนี้ไม่มีล้ออะไร ไม่ต้องทวงแต่เขาจะให้เป็นตัวอุปกรณ์ชุดซ่อมยางแบบนี้มีแม่แรงมีอุปกรณ์ถอดล้อยังมีให้ครบนะฮะ เราจะให้ดูพื้นด้านล่างกันในคลิปนี้นะฮะมาที่เต็นท์แล้วก็ไม่ต้องรื้อนะจ๊ะ เสียเวลา <laughs> รุ่นนี้กว่าจะหมุนออกมานี่ใช้เวลานิดนึง นะฮะ ค่อนข้างลำบากนิดนึงอ่ะ ต้องยกอีกอ่ะต้องยกไปให้หมดถึงจะเอาออกได้โอ้ย ไหนๆก็ยกแล้วเราจะเห็นเลยว่าด้านในเดิมหมด แห้งสนิทสวยงามนะไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีชนอะไรทั้งนั้น ยกแผ่นโฟมออกมาลำบากอีก ดูเลยฮะแนวซิลิโคนเดิมๆแห้งๆจากโรงงานครับไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีชนไม่มีติดแก๊สไม่มีน้ำท่วมอะไรทั้งนั้นทุกอย่างแห้งสนิทเดิมๆจากโรงงาน มาต่อแถบซ้ายกันเลยนะครับแถบซ้ายแถบนี้สีสันก็ ภาพรวมโอเค แต่ดูแล้วมันจะมี นิดเดียว ก็คือลักยิ้มตรงนี้ดูดได้นะฮะเดี๋ยวดูดให้ส่วนด้านล่างก็ขนแมวนิดเดียว ขัดดีกว่า นะเพราะวันนี้สีแถบนี้เขาโอเคเป็นเนื้อเดียวกันยังไม่เพี้ยนเพราะฉะนั้นแถบนี้ใช้วิธีขัดเอาแม้ว่าจะมีขนแมวบางๆแต่ก็ไม่ได้เด่นไม่ได้ชัดอะไร สามารถขัดได้นะฮะ ส่วนกระจกนี่ขี้นกเยอะอันนี้คงทำทั้งชิ้นให้เลยละกันนะมีไฟเลี้ยวให้นะฮะผิวเขาก็ยังบางนะฮะจัดว่ายังบางมาก มือจับได้ Smart Entry ทั้งซ้ายทั้งขวาเจ้าของเดิมแถมฟิล์มแถมกันสาดมาให้เรียบร้อย ล้อกันดีกว่านะฮะล้อหลังก็ดิสเบรกแม็กหลังซ้ายก็สวยนะครับเรียบร้อยเลยส่วนยางเดี๋ยวเปลี่ยนของแม็กซิสให้นะซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนไม่มีน้ำท่วมนะฮะถ้าล้อสุดท้ายหน้าซ้ายก็สวยเช่นกันนะฮะไม่มีตำหนิไม่มีถลอกอะไรรุนแรงยางเดี๋ยวเปลี่ยนยางใหม่4เส้นให้ก่อนปล่อยรถนะประตูหลังซ้ายเปิดมาแล้วขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบเสากลางซ้ายดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงามซอกประตูด้านในหัวน็อตเดิมหมดนะไม่มีถอดไม่มีขยับอะไรสติ๊กเกอร์แผ่นเพลทเรียบเนียนสวยงามไม่มีงัดแงะแกะเกาผลิตและประกอบตุลาคม 2021 ผลิตและประกอบประเทศไทยเครื่องยนต์ 2ZR เลขตัวถัง MR 2KZ ลงท้ายด้วย 300030263 เครื่อง 1800 เสาหน้าซ้ายขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบตลอดทั้งแถบนะครับ นะซอกด้านในแห้งสนิทเดิมหมดเลยนะฮะ ภาษีหมดธันวานู่นเลยโอ้โหใช้กันยาวๆนะครับกระจกเดิมของโตโยต้าไปดูห้องเครื่องกันนะฮะตัวนี้เป็นเทคโนโลยีไฮบริดครับประหยัดถึง 20 โลลิตรสบายๆนะฮะเครื่องเบนซิน 1.8 นะฮะเกียร์ CVT 122 แรงม้าเลย เติมได้ถึง E20 ด้วยนะฮะ แล้วก็ได้ไมล์น้อยฮะ 59,000 โลไมล์แท้แน่นอนเครื่องเดิมๆไม่เคยติดแก๊สครับโครงสร้างซอกในฝั่งขวาน็อตเดิมตัวอักษรคมๆเม็ดอาร์คสวยงาม 8R คมๆรูกลมคมกริบซับในสวยแห้งเดิมแก้มขวาน็อตเดิมไม่มีถอดนะฮะเอ้ยเดี๋ยวมีถอดอ้อน็อตแก้มมีขวามีถอดเก็บสีนิดหน่อยนะฮะแต่ว่าซับในพวกนี้เดิมนะฮะพวกนี้เดิมลูกศรคมกริบเม็ดอาร์คสวยงามเบ้าโช้คเดิมหมดแห้งสนิทสวยงามนะ ซุ้มล้อสวยแห้งเดิมแชสซีสวยเม็ดอาร์คอยู่ครบ 05R คมๆคานรุ่นนี้ดูง่ายไม่มีอะไรบังนะโล่งๆคานเดิมฮะแห้งสนิทรูกลมคมกริบไม่มีเคาะไม่มีพ่นฝั่งนี้จะมีตัวอักษร 2L ให้เดี๋ยว ตรงนี้นี่นะ ตรงไหนนี่ 2L คมๆนะฮะแชสซีสวยฐานแบตเตอรี่สวย 05L คมๆเลยแบตเตอรี่ถ้าเกิน 6 เดือนเปลี่ยนลูกใหม่ให้นะฮะถ้าไม่เกิน 6 เดือนไปตามนี้นะครับ ส่วนแก้มซ้ายเดิมฮะน็อตไม่มีถอดนะฮะซับในสวยแห้งเม็ดอาร์คอยู่ครบเบ้าโช้คสวยเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดเลยมีเบรก ABS ให้เหมือนเดิมนะซอกในฝั่งซ้าย 8L คมๆนะฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบน็อตไม่มีขยับนะฮะ ฝาหน้าก็เดิมฮะน็อตไม่มีถอดไม่มีขยับนะฮะด้านใต้แห้งสนิทนะครับกันร้อนยังสวยสติ๊กเกอร์เนียนทุกแผ่นฮะอยู่ครบทุกแผ่นเลยแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะฮะสติ๊กเกอร์อยู่ครบฮะทุกแผ่นเนียนหมดไม่มีงัดแงะแกะเกาอะไรอยู่ครบทุกแผ่นเลยนะฮะรูกลมคมกริบฝาแท้สลักโตโยต้านะฮะแล้วก็น็อตเดิมทุกตัวนะครับ โดยรวมถือว่ายังค่อนข้างเดิมมากมากใหม่ 59,000 โลดูด้านในกันต่อเลยเป็นเบาะปรับด้วยมือแบบนี้นะฮะ แต่ได้เบาะหนังแท้นะฮะของเนื้อเดิมโรงงานนะฮะที่เห็นนี่คือของโตโยต้าจากโรงงานเลยฟอกขึ้นมายังสวยมากนะครับ นี่สวยเลยนะฮะไม่มีริ้วไม่มีรอยไม่มีถลอกอะไรทั้งนั้นนะเพียงแต่ว่าต้องปรับด้วยมือนะฮะ แผงประตูก็สวยใช้ได้นะเป็นพลาสติกสีดำ ที่เท้าแขนให้มาใหญ่เลยฟิล์มเอ็กซ์ตร้าโคสวยๆนะฮะขอบคุณเจ้าของเดิมมาก ด้านหลังฟิล์มสวยแผงประตูยังใสนะฮะตัวเบาะด้านหลังนะฮะก็ของเดิมโรงงานสภาพยังโอเคยังสวยตรงกลางที่นั่งถลอกนิดหน่อยแต่ไม่ชัดไม่เด่นอะไรก็โดยรวมก็ถือว่ายังสวยนะฮะหัวหมอน3ตำแหน่งมีรูติดตั้งคาร์ซีทให้มีแอร์หลังด้วยแล้วก็ด้านล่างรู้สึกมี USB ให้ด้วยนะครับนี่เยี่ยมเลยแผงฝาท้ายเป็นพลาสติกสีดำนะฮะ ริ้วรอยนิดหน่อย ก็ถือว่ายังสวยนะฮะแผงซ้ายยังสวยนะมีไฟส่องสว่างมีถลอกนิดหน่อยตรงนี้มีขนของบ้างเบาๆตรงด้านหลังก็มีถลอกบ้างเบาๆนะครับมีขนของซ้ายขวาขวาโอเคขวาจะสวยหน่อย มีแผ่นบังสายตาแถมมาให้ด้วยนะฮะแล้วพื้นที่ด้านหลังเห็นไหมว่ากว้างมากเลยเนี่ยคุ้มจริงๆนะรุ่นนี้จะกว้างกว่า CHR เยอะเลยนะฮะเก็บสัมภาระได้หลายใบแน่นอนแล้วก็ตัวเบาะเอนลงได้อีกนิดนึง เยี่ยมเลยนะฮะและตัวนี้ถอดเก็บไว้บ้านก็ได้นะถ้าท่านไม่ชอบเนี่ยมันถอดได้นะฮะ เดี๋ยวจะพับเบาะให้ดูนะฮะเบาะเนี่ยอาจจะไม่ได้พับราบเท่าพวก HRV นะฮะ แต่ก็ลงได้เยอะอยู่ เพราะฉะนั้นก็จะเอามาขนของก็โอเคนะฮะก็จะได้พื้นที่ใช้สอยเพิ่มมาอันนี้ถอดเก็บไว้บ้านได้นะฮะเนี่ยถอดเก็บไว้บ้านได้ถ้าท่านไม่ชอบ เดี๋ยวนั่งให้ดู ตอนนี้ผมถอยเบาะคนขับสุดแล้ว นะครับ จะมาลองนั่งให้ดู นะฮะ เข้ามานี่พอดีเลย เข่าไม่ถึงกับติดแต่ก็ไม่ได้แบบว่าเหลือเยอะนะฮะพอดีพอดีนะอันนี้คือถอยสุดนะ ถ้าให้ดีคนขับต้องขึ้นไปหน่อย นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าใครตัวยาวๆตัวใหญ่ๆนี่ด้านหลังนี่อาจจะแบบเขาเรียกว่าพอดีพอดีนะฟิตฟิตนะไม่ได้ถึงกับกว้างมากนะแต่ข้อดีคือเพดานยังสูงนะครับเพดานให้มาสูงกว่ารถเก๋งทั่วไป เพราะฉะนั้นนั่งแล้วก็จะปลอดโปร่งไม่อึดอัดอะไร หน้าต่างบานใหญ่นะครับดูปลอดโปร่ง ที่เท้าแขนดีมากให้มาใหญ่ วางแขนสะดวกมาพร้อมที่วางแก้วน้ำให้มาใหญ่เช่นกันนะฮะตัวเบาะลงได้อีกนิดหน่อยประมาณนี้ แล้วก็หัวหมอนปรับระดับได้ด้วยนะฮะ มีไฟด้านบนให้ดวงหนึ่งนะครับ ตรงกลางจะเป็นที่เท้าแขนเนาะ กับที่วางแก้วน้ำแบบนี้นะฮะตัวเบาะสวยนะฝั่งซ้ายยังสภาพยังดีมากนะฮะแผงประตูก็ยังสวยนะครับฟิล์ม Extra Co ก็สวยนะครับประตูหน้าซ้ายเปิดมาแผงก็สวยมากครับเนียนกริบเลยนะฮะฟิล์มสวยๆ Extra Co เบาะจะปรับด้วยมือหมดนะฮะรุ่น Smart นะฮะไม่มีไฟฟ้าเบาะหนังที่เห็นสภาพเดิมสวยนะจากของเดิมจากโรงงานสภาพยังสวยมากเดี๋ยวไปลองขับกันกุญแจก็ยัง Immobilizer เช่นกันนะฮะ กุญแจสำรองมีให้ครบนะฮะ เป็นปุ่ม Start เหมือนเดิมด้วยนะฮะ ได้ปุ่ม Start เช่นกัน ไมล์59,000 โลนะฮะก็ถือว่าไม่เยอะไม่เยอะ นะ59,000 โล ปี 2021 เปิดแอร์กันก่อนได้แอร์ดิจิตอลเช่นกันนะอันนี้เหมือนตัวท็อปเลย ปรับความแรงได้ 7 ระดับนะฮะ ปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวาได้นะครับมีแอร์ auto ให้ด้วยนะปรับทิศทางก็ดิจิตอลเช่นกันนะฮะ มีฮีตเตอร์ด้วยมีไล่ฝ้าหน้าหลังโอเคมีครบเลยนะฮะ โอเค แอร์เย็นใช้ได้เลยนะครับ คอนโซลด้านหน้านะฮะก็เป็นพลาสติกสีเทาเข้มแข็งๆแบบนี้นะโดยรวมถือว่ายังสวยเนียนมากนะครับถุงลมนิรภัยนะฮะด้านหน้าจะมี2ใบ เดี๋ยวดูด้านข้างก่อน ที่เบาะ อีก2เดี๋ยวที่เบาะคนขับเห็นตัวหนึ่งนะฮะไม่แน่ใจที่เสาอีก2ก็6และ ด้านหลังไม่เห็น คิดว่า6ใบนะครับคิดว่าน่าจะ6ใบเท่าที่ผมนับได้นะหน้าจอกันต่อนะฮะหน้าจอนี่ก็จะได้คล้ายๆตัวพรีเมียมคล้ายๆตัวท็อปก็คือเป็นจอแนวตั้งให้มาใหญ่ประมาณ9นิ้วมีภาษาไทยให้เป็นระบบสัมผัสแบบนี้เพียงแต่ว่าไม่มี Navigator ให้นะฮะ แต่มีบลูทูธให้ Apple CarPlay Android Auto SDL USB Miracast iPod ต่ออินเทอร์เน็ตต่อ Wi-Fi อะไรได้ตามปกติมี USB มาให้ตรงนี้ด้วยนะฮะ กล้องหลัง มีให้กล้องหลังยังมีให้เหมือนกันนะครับให้มาจอใหญ่เลยนะครับที่เห็นกระพริบนี้ในหน้าจอนี้ไม่ใช่อะไรนะปกตินะฮะพอดี GoPro เราความเร็วสูงมากนะเลยจับการเคลื่อนไหวของหน้าจอได้นะฮะแต่จริงๆจอท่านปกตินะไม่ได้เสียอะไรนะครับ อ่ะด้านล่างกันบ้างนะฮะ ก็จะเป็นที่วางของทั่วไปเนาะแล้วก็โหมดการขับขี่แบบ EV ระบบควบคุมการทรงตัวเปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้ด้วยเดี๋ยวให้ดูกัน ก็จะเป็นโหมดประหยัดนะฮะ Eco Mode EV Mode Power Mode แบบ EV แบบประหยัดแบบปกติแล้วก็แบบ Power Mode เต็มกำลังนะฮะ เรือนไมล์ก็เช่นกันนะไม่ได้เสียอะไรนะฮะปกติดีนะฮะกล้องเราเร็วมากนะครับ เกียร์หัวเกียร์คันเกียร์คอนโซลเกียร์สวย สภาพยังดีมากนะฮะ แล้วก็ตรงกลางเป็นที่วางแก้วน้ำปกติโอเคที่เท้าแขนเหมือนกันเหมือนตัวท็อปเลื่อนได้นิดหน่อยนะฮะด้านในมี power outlet มาให้1รูนะจ๊ะ พวงมาลัยโอ้ยได้ cruise control เหมือนกันนะ นี่วิ่งทางไกลสบายเลยนะมี cruise control มี multi function เพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงรับสายโทรศัพท์ได้เหมือนกัน โลโก้สวยมาก นะพวงมาลัยวัสดุต่างๆยังสวยดูดีนะครับ เป็นหนังสีดำนะฮะ ปรับได้4ทิศทางครับลงขึ้นลงขึ้นเดินหน้าถอยหลังนะฮะเยี่ยมเลยนะกระจกไฟฟ้านะฮะ เดี๋ยวดูอ่ะอึ๊บ เป็นออโต้4บานโอ้ดีมาก ออโต้ทั้ง4บานเลยนะครับดีมาก central lock ใช้ได้กระจกข้างปรับไฟฟ้านะ ได้พับไฟฟ้าแบบออโต้ด้วยไฟหน้าปรับองศาสูงต่ำได้นะฮะ โอเคมีกล้องหน้าแถมมาด้วยจาก Toyota รุ่นนี้ Toyota แถมกล้องบันทึกหน้ามาให้ด้วยตามนี้เลยไปตามนี้กระจกหลังดัดแสงสะท้อนด้วยการโยกนะฮะด้านบนมีไฟด้านหน้าคู่หนึ่งตรงกลางอีกหนึ่งนะครับที่บังแดดเป็นสีดำ มีกระจกแต่งหน้าพร้อมไฟส่องสว่างให้ท่านสองฝั่งเลยนะฮะ เพดานสวยสีดำล้วนๆ สภาพสวยเลยนะครับ เจ้าของเดิมให้อะไรมาครับเนี้ยจะถึงอีกครั้ง 60,000 แสดงว่าเช็คมาตอน 50,000 นะฮะตอนนี้ก็ใกล้ละตอนนี้ 59,000 จะถึงอีกที 60,000 เกะซ้าย มีคู่มือให้นะฮะ มีโอ้ทุกอย่างครบเลยนะฮะแฟ้ม ยังไม่แกะ คู่มือหน้าจอ ยังไม่แกะ คู่มือทั่วไปแกะแล้วนะฮะ แล้วก็ดูสำเนารถกันหน่อยนะฮะ มือเดียวผู้หญิงขับผ่อนกับไฟแนนซ์ฮะรอเล่มทะเบียนส่งมานะครับ ปีผลิต 2021 นะครับป้ายกรุงเทพนะฮะจดทะเบียนธันวา 2021 เช่นกัน สีเทานะฮะเลขตัวถัง MR2KZ ลงท้ายด้วย 30263 เครื่องยนต์ 2ZRY 9300 ไฮบริดครับเบนซินไฟฟ้า 4 สูบ 1.8 ลิตร 122 แรงม้านะครับ ลองขับกันเลย มีกล้องหลังให้ในตัวนะฮะพร้อมเส้นกะระยะก็สะดวกสบายนะครับ พวงมาลัยก็ขับง่ายฮะขับสบายไม่หนักแล้วก็ไม่ได้เบาจนเกินไป จับถนัดมือนะครับกระชับ firm แน่นๆดี เหมาะสำหรับวิ่งทางไกลนะฮะ อ่ะ เครื่องเดินเรียบนิ่งเงียบแอร์เย็นใช้ได้เลยนะฮะตัวนี้ 1.8 จะเป็นการผสมกันระหว่างเครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้าพละกำลังรวม 122 แรงม้าออกตัวดีครับถือว่าพุ่งดีไม่อืด ดีมากนะฮะเบรกนึกจึกเลยนะเบรกอยู่เลยช่วงล่างยังแน่นยังนุ่มนะฮะ วงเลี้ยวต่อ เรื่องความคล่องตัว ดูแล้วแคบวงเลี้ยวแคบมาก กลับรถในพื้นที่แคบๆสบายนะ สบายไม่ต้องโยกนะฮะนี่ กลับรถง่ายมาก นะเพราะฉะนั้นครบเครื่องจริงๆนะฮะวิ่งได้ทั้งทางใกล้ทางไกลออกตัวดีพละกำลังดีวงเลี้ยวแคบคล่องตัวช่วงล่างนุ่ม นุ่มมาก นะแอร์เย็นสบาย ออปชั่นก็ให้มาแบบไม่ขี้เหร่นะฮะอาจจะไม่ถึงกับตัวท็อป แต่ออปชั่นให้มาไม่น้อยเลยนะให้มาหลายอย่างมากๆที่ค่อนข้างครบเลยออปชั่นพื้นฐานนะได้เรื่องความประหยัดระดับ 20 โลลิตรนะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่เน้นความคุ้มค่านะฮะ เน้นราคาย่อมเยาก็ไม่ได้แบบว่าโอ้จะต้องตัวท็อปอะไรมากมายจะต้องมีซันรูฟจะต้องมีนู่นมีนี่ ออปชั่นพื้นฐานเล็กๆน้อยๆแค่นี้ผมว่าเหลือๆแล้วนะฮะกับงบประมาณอันจำกัดเดี๋ยวไปดูเลยฮะว่าจากรถใหม่1,019,000วันนี้เหลือเท่าไหร่ไป อ้าวเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับใครที่เน้นความประหยัดความคุ้มค่านะฮะผมแนะนำเป็นเจ้าตัวนี้เลยฮะปี 2021 Toyota Corolla Cross 1.8 Hybrid Smart ใหม่ 59,000 กิโลเมตรตัวนี้เป็นไฮบริดนะฮะเพราะฉะนั้นประหยัดระดับ 20 โลลิตรเนี่ยสบายๆเลยนะเป็นตัวเริ่มต้นของตระกูลไฮบริดนะฮะหรือที่เรียกว่า 1.8 ไฮบริดรุ่น Smart นะฮะออกห้างป้ายแดงก็ทะลุล้านเหมือนกันนะฮะราคารถใหม่ 1,119,000 บาทปีผลิต 2021 แท้ๆเลยได้รถบ้านมือแรกมือเดียวเช่นเคยนะฮะรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 59,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคานะฮะอ่ะเรื่องริ้วรอยเดี๋ยวเก็บให้ตามที่รีวิวนะฮะไม่ต้องห่วงนะครับวันนี้ราคากันเลยนะเหมาะสำหรับใครที่งบน้อยแต่อยากเน้นความคุ้มค่านะฮะวันนี้ครับราคา Walk in หน้าร้านเราตั้งขาย 699,000 บาทนะก็ถือว่าถูกมากๆแล้วนะแต่พิเศษยิ่งกว่าเดิมครับสำหรับคนดูคลิปนี้เลยซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีราคาพิเศษลดเลยเหลือเพียง 679,000 บาท ทุบราคากันไปเลยลดกระหน่ำ Mid Year Sale เหลือเพียง 639,000 บาท เครดิตดีก็ฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เหมือนเดิมด้วยนะฮะ มี warranty ให้ท่านด้วยรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU และอะไหล่กว่า 179 รายการให้นานสูงสุด 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมงนะฮะ หรือใครจะใช้ warranty ของตัวเดี๋ยวถุย <laughs> และความพิเศษของเขานะรุ่นนี้แบตเตอรี่ตัวไฮบริดหรือว่าแบตเตอรี่ลูกใหญ่เนี่ยทางโตโยต้าเขารับประกันให้ 10 ปีเต็มเลยนะฮะ มีเสียมีเสื่อมใช้งานไม่ได้มีปัญหาอะไรโตโยต้าเปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกใหม่ให้เลยภายใน 10 ปีนะ เพราะฉะนั้นคันนี้ warranty ตัวแบตเตอรี่ไฮบริดนะจะหมดอีกทีปี 2031 โอ้โห ใช้กันยาวๆ สบายๆเลยนะฮะ แล้วก่อนออกรถครับพิเศษเช่นเดิม เดี๋ยวเราเอาเข้าศูนย์โตโยต้าให้ท่านด้วยนะฮะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เป็นลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรี แถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคย รถสวยแบบนี้ไมล์น้อยแบบนี้ไม่อยากให้พลาดจริง ๆ ครับ add ไลน์เลยด้านล่าง ID Line @19sp ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถโดยรถไฟฟ้า BTS ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี 19 ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง มีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน 1 นาที รีวิวด่วนคลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นะ 19 ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 10,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com